สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาชมหน้างานรถขุดคูโบต้าครับสวัสดีครับเสี่ยป๋องสวัสดีครับโอ้งานรถขุดเยอะเลยนะครับพี่
ครับผม
นี่ขนาดหน้าฝนเลยนะครับเนี่ยเป็นไงบ้างครับเสี่ยป๋องครับ
ครับช่วงนี้ต้องเร่งกับงานเร่งกับฝนกันหน่อยครับพี่ช่วงนี้งานมันเข้ามาเยอะ
อ๋อใช่หน้าฝนเนาะ
เลยต้องเร่งงานหน่อยเพราะว่าฝนมันตกทุกวันครับช่วงนี้
อ๋อโอเค
ตอนนี้ก็ดีหน่อยที่ว่าได้รถขุดคูโบต้ายิงเป็นแบบตู้แอร์นี่
ตู้แอร์นะโอ้นี่ทำได้ทุกสภาพ
ครับผม ทำได้ทุกสภาพอากาศ
อากาศตอนนี้ทำอะไรครับเสี่ยป๋องครับ
ตอนนี้วางเสาเข็มเสียบเสาเข็ม
แล้วก็เป็นแผ่น
เสียบแผ่นครับผมทำผนังกันดิน
ผนังกันดินแล้วโอ้งานคืบหน้าไปเยอะเลยนะครับเนี่ย
ครับผม ได้ครับผม
โครงการนี้อยู่กี่วันกันเนี่ยเสี่ยป๋อง
ตรงนี้ก็ประมาณ20 กว่าวันนะครับ
โอ้20 กว่าวันเลยเนาะโอเค
ครับผม
โอ้นี่บรรยายหน้างานหน่อยครับ
ครับผมตอนนี้ ก็เนี่ยเริ่มมา ใช้แมคโครช่วยหิ้วแผ่นไปเสียบให้หน้างาน
อื ม
ก็คือเนี่ยก็คือทางมันลำบาก การใช้คนทีนี้มันก็เลยลำบากก็เลยใช้เครื่องจักรทุ่นแรง
อ๋อ โอ้คันนี้กี่ชั่วโมงแล้วเสี่ย
ตอนนี้ห้าใกล้จะ5,000 ชั่วโมงแล้วครับ
5,000 ชั่วโมงเหรอ
ครับผม เพราะว่าจากที่ทางทีมช่างเขาส่งข้อมูลมาว่าใกล้จะถึงรอบ maintenance ละ
โอ้มีการแจ้งเตือนด้วยเหรอฮะ
ครับผมจะมีทางทีมช่างของคูโบต้าชุด
อ๋อโอ้คูโบต้าเซอร์วิสแคร์นี่เข้ามาแจ้งงานบริการเลยโอ้พอดีเลยวันนี้ผมมาหาเสี่ยเนี่ยเพื่อจะแนะนำนะฮะแนะนำเป็นแอปพลิเคชันจริงๆมันอยู่ใน
คูโบต้าเซอร์วิสแคร์ ใช่ครับ
LINE นะ LINE แอดของสยามคูโบต้าเลยก็คือLINE แอดช่างจริงใจนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมสอนการติดตั้งให้เสี่ยเลยนะโอ้มีคุณสมบัติมากมายเลยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังตอนนี้หน้างานก็คือ
ดีเลยครับ
ติดแผ่น
ครับผมนี่ก็คือใช้วิธีการ สอดแผ่นไปตามช่องของเข็มไอ ถึงจะมีการคำนวณของหน้างานก็คำนวณไว้หมดแล้ว ซึ่งอันนี้พอเสร็จก็เดี๋ยวก็มีการเทรัดหัวเสาแล้วก็เอาเติมดิน
อ๋อ
มีสเตย์ช่วยดึง กันผนังล้ม ก็มันก็อยู่ที่การดูแลครับมันถ้าว่าเราดูแลดีๆนี่รถก็ประมาณ2 ปีนิด
2 ปีกว่าแต่ 5,000ชั่วโมงเลยนะ
ๆ2 ปีกว่าครับผม เราทำงานเหมือนทุกวันนะครับ แต่ว่าเราต้องช่วยดูแลเรื่อง จระบีของเหลว ให้เป็นไปตามระยะของมันนะครับ มันจะยืดอายุการใช้งานของเครื่องจักร ได้เยอะ ตั้งแต่ผมใช้รถมาก็ นี่คันที่สี่ที่ห้าแล้วไม่เคยมีเรื่องความร้อนนะ
ไม่มีความร้อนไม่
ไม่เคยมีครับ
อยู่ที่การบำรุงรักษาการเตรียมรถ
การ ใช่ครับการ
ก่อนการทำงานเนาะ แล้ววันนี้นะครับวันนี้ที่ผมมาเนี่ยเสี่ยผมมีเลขาส่วนตัวชื่อช่างจริงใจนะมาแนะนำให้เสี่ยได้ใช้บริการซึ่งช่างจริงใจนี่เหมือนผู้ช่วยส่วนตัวด้านงานบริการจากสยามคูโบต้านะครับเพื่อให้การทำงานของเสี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ดีเลยพี่ถ้ามีตัวช่วยที่ดีแบบนี้ก็มาสอนให้ผมเลยพี่สอนการติดตั้งให้หน่อย
โอเคได้ครับเสี่ยอย่างนั้นเดี๋ยวเราหาที่ร่มๆกันนะครับเดี๋ยวให้ ทีมงานน้องๆนี่เขาทำงานกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมมาแนะนำแล้วก็ติดตั้งให้เสี่ยเลยโอเคครับ ก่อนจะเข้าไปสู่ขั้นตอนการลงทะเบียนวันนี้มีข่าวดีมาบอกกับเพื่อนๆหลังจาก add ไลน์ @สยามคูโบต้าเซอร์วิสแล้วกรอกเลขบัตรประชาชน กดปุ่มลงทะเบียนเลย ข่าวดีก็คือชวนเพื่อนที่มีสินค้าคูโบต้ามาลงทะเบียนใช้งานช่างจริงใจครบ 5 คนรับไปเลยเครื่องชั่งน้ำหนักอัจฉริยะมูลค่า 1,390 บาทมาถึงตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเพื่อนๆเพราะเป็นไลน์ช่างจริงใจเป็นบัญชีที่ได้รับการรับรองจากไลน์ว่าเป็นไลน์ของสยามคูโบต้าสังเกตได้จากโล่สีน้ำเงินข้างหน้าชื่อไลน์เลยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกรอกลงทะเบียนนะครับกดปุ่มอนุญาตและกรอกเลขบัตรประชาชน เข้าไปก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลรถ แล้วก็สามารถจะตั้งชื่อรถทำได้ง่ายๆเลยนะครับกรณีเพื่อนๆมีหลายคันนะครับสามารถตั้งชื่อรถขุดของเพื่อนๆได้เลยน้องตักเงินน้องตักทองตามสะดวก นี่เมนูนี้ดีมากๆนะครับนัดช่างออนไลน์นะครับกรอกเลขบัตรประชาชนแค่นั้น และยังมีเมนูเข้าไปดูประวัติการบริการด้วยเพียงแค่กรอกหมายเลขของรถขุดของเพื่อนๆแค่นั้นเอง เมนูนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับเมนูการแจ้งเตือนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการบริการ อีกบริการหนึ่งของสยามคูโบต้านะครับโดยเฉพาะรถขุดคูโบต้าช่างจริงใจ และเขายังมีบริการอีกหลายอย่างให้หมดกังวลเรื่องการจัดการรถขุดมาด้วยนะครับคือสามารถดูข้อมูลรถด้วยตัวเองแจ้งเตือนตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายพร้อมรายการอะไหล่ที่ต้องเปลี่ยนดูประวัติการรับการบริการย้อนหลังดูข้อมูลสรุปการทำงานประจำวันของคุณข้อนี้จะดูได้เฉพาะรถที่ติดคีสหรือว่าตัว GPS เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ
ไม่คิดว่าทางคูโบต้าก็จะใส่ใจและดูแลลูกค้าได้ดีเยี่ยมแบบนี้ ผมได้มีตัวช่วยที่ดีได้รู้ประวัติการทำงานของรถทำให้ผมวางแผนการทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้น แต่ว่าผมคิดว่าจะช่วยผมเพิ่มรายได้และลดค่าใช้จ่ายได้ดียิ่งขึ้น การใช้งานของช่างจริงใจ ขอบคุณทางคูโบต้าด้วยครับผม
โอเคขอบคุณมากครับเสี่ยนะฮะวันนี้มาก็เดี๋ยวจะเที่ยงแล้วป่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ยังไงเดี๋ยวไปหาอะไรทานกัน
ครับผมไปหาอะไรทานกันครับพี่
โอเคโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับไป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 กินข้าวกินข้าวกินข้าว
ครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ